ของ
โถ มีจะเอาอะไรให้หนูละลูก หนูกินข้าวหมดหรือยังตัวเล็กกินข้าวหมดหรือยังพี่ฟ้า
หมดแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้ก็มา
เอาเห็นพี่ถือถ้วยมาเอาของขนม
น้องพี
พี่หันไปหาพ่อสิ
<coughs> น้องน้องพีกินอะไรครับ
น้องพี่ครับพ่อเรียกแล้วบอกว่าอะไร
น้องพี น้องพี
ถือดีๆนะอย่าหกนะคะ ได้เลยได้เลยถือดีๆนะคะอ่ะไปลูกไป
ว้าวได้ขนมเหมือนกันเลย อะไรอ่ะอะไร น้องพี่บอกว่าอะไรเวลาพ่อเรียกน้องพี่ต้องทำยังไง เวลาพ่อเรียกน้องพี่ต้องครับสิ
ปีละได้เหมือนกัน
ใช่ไหม
มันฉลาดเนาะ พี่หยิบถ้วยมามันไปหยิบถ้วยมามั่ง
หยิบตามตลอดเลยเดี๋ยวนี้แบบว่าเขาว่าเจอ
อย่าทำหกนะคะคนสวย
นั่งดิ น้องพี่อร่อยไหมไปให้พ่อชิม
น้องพี ติดอะไรบนหัว ไหน อ๋อดูหน่อยเฮ้ย หนูติดเองเหรอ หนูติดไงอ่ะ ไหนมาติดให้พ่อดูหน่อย อ่ะไปซะแล้ว จุ๊บพ่อหน่อยจุ๊บพ่อหน่อยจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อก่อน อืมให้พ่อจุ๊บได้ไหม ให้พ่อจุ๊บด้วยสิขา ได้ไหมคะ เดี๋ยว ไอเอ๋ อะเอ๋อุ้ยใครอะอุ้ย อ่าเอ๋ ไอวา ไอวา ไอวาจะไปไหนลูกมากอดพ่อก่อนที